อร่อยมากทุกคนดู อร่อย ดูดู อือหือ โคตรอร่อย อือหือ เดี๋ยวลาไปก่อนผมบ๊ายบายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะตอนนี้ตอนเช้าแล้วผมผมมาเปิดโกดังครับผมทุกคนคือว่าฝนตกเช้าวันนี้ฝนตกนะครับผมทุกคน ยังไงก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับขอให้ทุกคนกินข้าวกันอย่างอร่อยนะครับผมแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันด้วยนะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับผมทุกคนตอนนี้เช้ามาก ผมไม่รู้กี่โมงครับประมาณเจ็ดโมงครับผมทุกคนคือว่าฝนตกปล่อยๆครับผมผมขี่รถมอไซค์มาฝนตกดูหัวผมเปียกเลยครับผมทุกคนนี่วันนี้ผมจะมาทอดไข่เจียวกินที่ทำงานครับผมทุกคน จะไปทอดไข่เจียวกินกับที่ทำงาน นี่ทุกคนเราเอาไข่มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะตอกไข่ใส่ชามแล้วนะครับผมทุกคน
ข้าวไข่เจียว
เราก็ใส่ซอสลงไปเลยง่ายๆ โอ้พี่เจ้าซอสหมด นี่ แบตกล้องก็จะหมดแล้วเนี่ยไม่ได้ชาร์จแบตเลยครับทุกคนคือว่าผมไม่ได้ชาร์จแบตนะครับผม อืม มันดูดีโคตรน่ากินอ่ะ ยังไม่ได้ทอดเลย โอ้โหพระเจ้า เทน้ำมันลงไป โอ้ นี่น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วผม เทลงไปเลย คือว่าแบตผมจะหมดแล้วผมทุกคน ผมไม่ได้ชาร์จแบตไว้แบตผมใกล้จะหมดแล้วเนี่ยทุกคนดูดิ แบตจะหมดแล้วผมทุกคน อืม แบตจะหมดแล้ว โอ้โหทุกคนดูดิโคตรน่ากินอ่ะ
ไม่ต้องล้าง
ลองทอดต่อ เสร็จแล้วครับผมทุกคนนี่ เสร็จแล้วนะครับผมไข่เจียวร้อนๆครับผมตอนเช้ายามฝนตกค่ำๆครับผมทุกคนดู น่ากินมากครับผม ยอด เดี๋ยวเราจะมาซอยกันเลยนะครับ ดูดิโคตรน่ากินอ่ะ อื้อหือ อร่อยมากทุกคนดู อร่อย แล้วไข่ร้อนมากด้วย ดูดิ อื้อหือ โคตรอร่อย ดู อื้อหือ มันทำง่ายๆผมทุกคนทุกคนก็ไปทำกินได้ยามเช้าๆผมนี่
มาท่วมเลย
ฝนก็จะตกแล้วครับผม
ขึ้นยอดผมตีโถ ผมดำเมื่อ
เจ้าว่าเอาไอ้ลืมบอกไปว่าให้เอา
โอ้ยผมเอาอันนี้ครีมทาตั้งเยอะ
แบตผมก็จะหมดแล้วด้วย
โลชั่นทารอบหัวรอบหาง
อืม
ที่ยังที่ดำบอก
โอ้ดำ
ติดคอ
ใหญ่หนึ่งไหนว่าหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวผมกินข้าวก่อนนะครับผมทุกคนยังไงก็ดูแลรักษา สุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับ แล้วก็ตั้งใจในการทำงานนะครับผม เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าแบตผมก็จะหมดแล้วเดี๋ยวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนครับผมบ๊ายบายครับ ป้าแตงก็ทอดไข่ต่อจากผมด้วยนะเนี่ยดูเขาก็กินไข่ บ๊ายบายสวัสดีครับ